ไปแลกกันที่มูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตจัดพิธีมอบทุนการศึกษานะครับสามร้อยสิบสามทุนครับพี่บูแก่นักเรียนในจังหวัดภูเก็ตและใกล้เคียงครับ โดยที่ห้องประชุมมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตนะครับนายเล็กตันติวงศ์ไพศาลประธานมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาตามโครงการทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์จากโรงเรียนต่างๆจำนวนทั้งหมดเนี่ยสามร้อยยี่สิบหกทุนนะทุนละ สองพัน บาทครับแบ่งเป็นระดับประถมศึกษาเนี่ยสองร้อยทุนรับรวมเป็นเงินสี่แสนบาทนะครับรับมัธยมศึกษาเนี่ยสามสิบทุนทุนละ สามพัน บาททุนการศึกษาสายอาชีพอีกสี่สิบแปดทุนทุนละ ห้าพัน บาททุนการศึกษารับมหาวิทยาลัยนะครับสามสิบทุนทุนละ ห้าพัน บาทและก็ทุนการศึกษาบุตรพนักงานนะครับจำนวนสิบแปดทุนนอกจากนี้ยังมีการมอบข้าวสารเพื่อสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันจำนวนยี่สิบสามโรงเรียนนะครับโรงเรียนละอากาทรบนอกจากนี้ยังมีพิธีเทกระจาดนะครับเพื่อมอบสิ่งของให้กับผู้ยากไร้จำนวน สามพัน ชุดรวมเป็นเงินทั้งเม็ดเนี่ยสองล้านกว่าบาทซึ่งการจัดพิธีดังกล่าวนะครับจัดขึ้นเนื่องในพิธีสักการะและฉลองวันเกิดเทพเจ้าป้วยจุนเซียอุดนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ครับโดยนายเล็กตันติวงศ์ไพศาลประธานมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตกล่าวว่าทางมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตได้มีส่วนร่วมช่วยเหลือสังคมในโครงการแจกทุนเพื่อการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจำนวนทุน สามร้อยยี่สิบหก ทุนนี้นั้นนอกเหนือจากงานกู้ชีพกู้ภัยช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆซึ่งเป็นหน้าที่หลักของทางมูลนิธิที่ปฏิบัติอยู่ก่อนแล้วโครงการแจกทุนเพื่อการศึกษานี้เกิดจากอดีตท่านประธานนางเบญจวรรณสัมภาอาตัมพานุวัฒน์ได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาซึ่งเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เด็กทั่วไปได้เข้าถึงซึ่งการศึกษาเกิดความรู้เกิดความสามารถเกิดทักษะเป็นที่ยอมรับของสังคมต่อยอดสู่อนาคตและพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะครับนายเล็กกล่าวไว้ครับ
อืม อืมนะครับ